การแข่งขัน PT Max Nitron Racing Series 2025 PT สงขลากรังปี ถือเป็นเทศกาลมอเตอร์สปอร์ตเลียบชายหาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคใต้และของประเทศไทย มาติดตามไฮไลท์และผลการแข่งขัน 2 race กัน เริ่มกันที่รุ่นสยามกรุ๊ป N โดยใน race ที่ 6 ผู้ชนะคือณัฐวุฒิปลื้มดวง โดยมีสาชัยณัฐกุลชร และกรดนัยอมรศักดิ์วรกุล ตามมาเป็นอันดับ 2 และอันดับ 3 แต่มาใน race ที่ 7 การแข่งขันเข้มข้นขึ้น เมื่อจตุพลทานเหลืองทอง สามารถใช้ความชำนาญของสนามคว้าชัยอันดับที่ 1 ไปได้ ท่ามกลางการขับเคี่ยวกับดาวิเดโดริโก แต่ทั้งหมดก็ไม่สามารถทำคะแนนไล่ขึ้นมาทัน ทำให้จบ 7 race ผู้ที่คว้าแชมป์ประจำปีไปครองคือ วงศพัฒน์เกตสิริที่เก็บไปได้ 79 คะแนน มาชมกันต่อกับการขับเคี่ยวของขุนศึกดีเซลในรุ่นสยามทรัคโปรที่ดุเดือดไม่แพ้รุ่นใดๆโดย race ที่ 6 เป็นการประกาศศักดาของธนพลชูเจริญผล สามารถนำรถคู่ใจเข้าเส้นชัยคว้าแชมป์ใน race นี้ไปได้ ในขณะที่สุวัฒน์ลิ้มจิรพิญญาตามมาเป็นอันดับ 2 ส่วนใน race ที่ 7 เป็นการกลับมาทวงบัลลังก์ของดนุวัฒน์วรกิติชัย ที่คว้าอันดับ 1 ในรุ่นนี้ ส่วนธนพลชูเจริญผลผู้ชนะของ race ที่ 6 ขยับลงมาที่อันดับ 2 ใน race นี้ ซึ่งธนพลชูเจริญผลก็ทำคะแนนทั้ง 7 สนาม เก็บไปได้ 102 คะแนน ทิ้งห่างอันดับ 2 ไปแบบขาดลอย คว้าแชมป์ประจำปีไปครอง มาถึงรุ่นยอดนิยมอย่างรุ่นสยาม 1,500 กรุ๊ป A โดยใน race ที่ 6 ภูเมธาเพชรบดีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นคว้าชัยชนะไปก่อนใน race นี้ ถัดมาใน race ที่ 7 แชมป์เปลี่ยนมือไปเป็นของกิติรัตน์คดมหิต โดยมีภูเมธาเพชรบดี แชมป์ของ race ที่ 6 ตามมาเป็นอันดับ 2 ใน race ที่ 7 นี้ ส่วนชนันชิชาธนัทธิธาดากุลทำผลงานอย่างยอดเยี่ยม คว้าอันดับ 3 ใน race ที่ 7 ไปครอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าจากการที่ชนันชิชาธนัทธิธาดากุลคว้าอันดับที่ 3 ทำให้เธอทำคะแนนไป 80 คะแนน เบียดแซงขึ้นมาครองตำแหน่งที่ 1 ของแชมป์ประจำปีได้สำเร็จ มาต่อกันที่รุ่นสยามอีโครุ่นที่แข่งขันด้วยรถประหยัดพลังงานที่ความแรงและความมันไม่แพ้กัน ใน race ที่ 6 แชมป์ตกเป็นของบุญทวีในจิต โดยมีรพัฒน์กรวงศิริ และเอกวุฒิฉิมจิ๋วตามมาในอันดับ 2 และ 3 ส่วนใน race ที่ 7 แชมป์เปลี่ยนมือมาที่เอกวุฒิฉิมจิ๋วที่ขึ้นจากอันดับ 3 ในวันเสาร์มาคว้าชัยได้สำเร็จ ส่วนเมฆรัชคีดากาลันตานนท์และสุภโชคพิเศษนครกิจคว้าอันดับ 2 และ 3 ไปครอง จบการแข่งขันทั้งหมด 7 race แชมป์ประจำปีนี้ของรุ่นสยามอีโคตกเป็นของน้องนีเน่เมฆรัชคีดากาลันตานนท์ที่สามารถเก็บแชมป์ไปได้ถึง 3 สนามจากทั้งหมด 7 สนามทำไปได้ 104 คะแนน
โดยเราจะเริ่มประกาศจากสยาม GT Pro ก่อนเลยครับอันดับที่ 1 ครับคนนี้ผมพูดชื่อเขาบ่อยมากจริงๆฮะหมายเลข
ก็ดีใจค่ะที่ได้แชมป์ประจำปีรุ่นสยาม อีโคในปีนี้นะคะ เพราะว่ากลับมาแข่งในรายการ PT อีกครั้งหนึ่งหลังจากหลายปีแล้ว ก็ลงรุ่น Eco ก็รู้สึกดีใจมากที่ปีนี้ได้แชมป์ประจำปีโออค่ะ
32 พันพัฒน์พันทรัพย์ครับจาก MTX
สำหรับปีหน้าอาจจะต้องรอติดตามกันนิดนึงว่าจะแข่งรุ่นอะไรนะคะก็สามารถติดตาม
โดยทั้ง 5 ท่านนะครับจะได้รับน้ำมันเครื่อง PT Maxtron Max GT กันด้วย
เชียร์นีเน่ 98 ได้ที่ NINE 98 นะคะเป็น
ต้องบอกว่ามัน จริงๆครับแล้วก็เห็นได้ว่าทั้งคนทั้ง
Facebook Fanpage ค่ะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเราจะอัปเดตทุกวันเลยค่ะว่า
พร้อมมากนะครับ
นีเน่ไปทำอะไรแข่งอะไรบ้างก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ
รุ่นที่เรียกได้ว่าน่าจะทำ top speed ได้สูงที่สุด
ปิดท้ายกันด้วยรุ่นใหญ่สุดของรายการกับรุ่นสยาม GT Pro และเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ต้องชิงดำแย่งแชมป์ประจำปีกันในสนามนี้ โดยใน race ที่ 6 ผู้ที่เข้ารับธงตราหมากรุกเป็นคันแรก คือพันนภัทรพันนทรัพย์ สามารถโชว์ฟอร์มที่คงเส้นคงวาคว้าชัยชนะอันดับหนึ่งไปได้ โดยมีนักแข่งต่างชาติอย่างเครตันเนลเมสไล่กดดันมาติดๆส่วนใน race ที่ 7 การชิงชัยยังคงดุเดือด แต่กลยุทธ์ที่เฉียบคมของพันนภัทรพันนทรัพย์ ก็ทำให้เขาขึ้นโพเดียมสูงสุดได้อีกครั้ง ตอกย้ำความเป็นเจ้าสนามในรุ่นสยาม GT Pro โดยผลงานที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ของพันพัฒน์พันทรัพย์ ที่สามารถคว้าดับเบิลแชมป์ทั้ง2 race นี้ทำให้เจ้าตัวผงาดคว้าแชมป์ประจำปีไปครองแบบเฉียดฉิวกันเลยทีเดียว โดยเก็บไปได้ 110 คะแนน ซึ่งห่างจากอันดับที่ 2 ไปแค่ 8 คะแนนเท่านั้น
ความรู้สึก
คุโรกิเรซซิ่งครับ
สำหรับปีนี้ก็
อันดับที่ 5 ครับหมายเลข 9 ครับโทนี่เพอร์ซี่ครับจาก Perfect 10 Racing Cars
สนุกครับผมตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้แชมป์ประจำปี เพราะว่าก่อนที่จะมาแข่งที่สงขลาเนี่ย
1000 Racing Team ครับ
คะแนนเราตามเขาอยู่2 คะแนน
โดยทั้ง 5 ท่านนะครับ จะได้รับถ้วยรางวัล
แล้วก็ตัดสินที่สนามนี้ซึ่งเป็น
และน้ำมันเครื่อง PT Max Nitron Max G ครับ
street circuit มันก็ ใครพลาดก็ถือว่า
นี่คือรุ่นของสยามกรุ๊ป N นะครับขอเรียนเชิญคุณมอบรางวัลฮะ
หมดสิทธิ์ที่จะเป็นแชมป์เลยก็ได้แล้วเราก็ เบียดมาได้ จบอันดับหนึ่งทั้ง2สนามเสาร์อาทิตย์ครับผมก็ทำให้ได้แชมป์มา
ทั้งนี้ผลการแข่งขันประจำปีของ PT Max Nitron Racing Series 2025 และรายชื่อผู้ที่ได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในรุ่นสยาม GT สยามกรุ๊ป A และสยามกรุ๊ป N จะประกาศในพิธีมอบรางวัลแชมป์ประจำปี PT Max Nitron Racing Series 2025 ซึ่งจะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ